สวัสดีครับ มาแล้วครับ
ไส้หวานกับไส้เค็มนะคะ
ไส้หวานกับไส้เค็มขอบคุณหลาย ๆ ครับ โอ้ พี่น้องครับ เครปครับ เครปบ้านๆ อยู่เถียงนา อยู่บ้านเราก็มีเครปกินครับ มีไส้หวานกับไส้เค็มนะครับ กินกับอเมริกาโน่เย็น ๆ นะครับหมดแก้วแล้วล่ะนะครับ อยู่กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ บรรยากาศเสียงกบเขียดร้อง พู้นน่ะ แอ๊บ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  กินเครปไปนำนะ ขอบคุณเครปจากทีมงานนะครับ คุณป้าหนึ่งแล้วก็คุณนกนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ไส้เค็ม ไส้หวาน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง อันนี้น่าจะเป็นไส้ ไส้เค็มครับ เอาพับไว้ก่อน อันนี้ไส้หวาน โอ้ ไข่ ไข่กับอิหยังเกาะ หมูหยองนะครับ แซ่บๆ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนกล้องก่อน เลื่อนมาทางนี้ก่อน อ่า พอได้เป็นมุมให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศ ด้านหน้าสิเป็นท้องไร่ท้องนาหลังบ้านบ่าวบุญหลายนะครับ มีสาเลี้ยงปลาดุก <laughs> ให้อาหารไปแล้วตอนเช้านะครับ ขึ้นมาหลายเลย อ่ะ ซิมก่อน ซิมหนวดก่อน ซิมหนวด แป้ง แป้ง แป้งมีความนัวครับ อืม อันนี้กรอบกำลังดี แต่ว่าอาจจะบ่กรอบหลาย อันนี้ไส้หวานครับ หวานกำลังดี คนเราอย่ากินน้ำตาลหลายนะครับ มีผลกับร่างกายกับระบบเลือด บางคนว่าบ่าวบุญหลายคือกินโปมแท้ หิวครับ หิว อ่ะ กินเครปไปนะครับ แซ่บๆ ช่วงบ่ายๆ หลังจากกินข้าวเที่ยงไปชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็มากินเครป ได้บรรยากาศครับฝนตกแต่เมื่อคืน จนตอนนี้ยังบ่ทันหยุดนะฮะรินอยู่เรื่อยๆหนักแน่เบาแน่นะครับ ก็คือ สร้างความชุ่มฉ่ำ ให้กับ ท้องไร่ท้องนาเรานำนะครับ ปลาแล้วก็เย็นเด้ปลาข้างล่างก็เย็น สดชื่นนะครับ ลูกสาวนอนอยู่ข้างหลังครับ อืมครับ ได้บรรยากาศครับ อ้าว ส่ำนี้ซะก่อนมื้อนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม รับชมนะครับกับ ช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe เรื่องราวบ้านๆนะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆรอบตัวกับนำมาฝากกัน ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ สวัสดีคือหลับตาพร้อม อ้าวบ่หลับตาก็ได้ สวัสดีครับ